สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจากประเทศกุสุมานนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเนาะ นี่ค่ะ ก็พาทุกคนมาเบิ่งหน้ามือต่อมือมื้อนี้ก็ยังบวมเพราะว่าอันนี้ไอไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านกุดโฮเนาะเขาเจ้าก็ใส่ชูรสหลายนะ แต่ว่าก็เลือกบ่ได้ เพราะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าช่วงนี้ก็ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าแผลเจ้าของเริ่มจะดีแล้วก็กินอีหยังก็ได้ประมาณนี้หั้นนะไอก็กินเป็นถ้าถ้ากินเป็นก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้หน้าโซนนี่ก็คือไอก็บ่ค่อยสิบำรุงปานใดเด้อจ้ะเด้อถ้าถามว่าเออขายครีมเอาอันนี้ออกก่อน ออกจากไหนนี่ไว้นะเออขายครีมนะจ้า นี่ค่ะ ขายครีม นี่นี่เซตนี้พีออร่าไนท์เซตละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นกาแฟแอนนาวาเนาะของน้องสาวไอนะคะมื้อนี้กินเป็นกาแฟห่อนเพราะว่าไอเจ็บคอจ้ะ พยายามกินน้ำมื้อละห้าขวดเลยไอนะเมื่อวานนี้ไอเว้าเพื่อนให้ฟังเนาะไอน่ะเฮ็ดความสะอาดเรือนเนาะด้วยความที่มันฝุ่นหลายแล้วจิอีหลีนะฮู้บ่ว่าเจ้าของเป็นคนแพ้ฝุ่น ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นคนแพ้ฝุ่น แต่ว่าเรือนนี่ก็คือมันยังบ่ได้เฮ็ดความสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ คือเฮ็ดพอที่เราอยู่ได้นะคะ ถ้าถามว่าเด็กน้อยเขาเจ้าเฮ็ดสะอาดได้บ่ก็เฮ็ดได้ก็ภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็พออยู่ได้จ้ะแต่มันนี่เลือดดังไอออกเมื่อวานนี่เลือดดังออกโทษเด้อกับขี้มูกอะแหมไอก็บ่รู้มันเป็นเลือดตกค้างหรือหยังไอก็เลยบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลยบอกว่า ผู้ใดเฮ็ดเธอเฮ็ดความสะอาด เธอต้องพักฟื้นอย่างประมาณนี้นะพี่น้อง อืมเธอต้องพักฟื้นไอเลยบอกว่าไอบ่ได้เมื่อยมันแม่นอยู่บ่เมื่อยแต่ว่าการการศัลยกรรมการเฮ็ดหยังก็อย่าถ้าเป็นการดมยาสลบนี่เฮาน่ะต้องแบบพักผ่อนหลายๆประมาณนี้นะเพิ่นก็เป็นห่วงอายพ่อใหญ่นะนะคะ แต่อายก็ถามว่าอายโทรหาเพิ่นคุมื้อบ่เพิ่นก็ยุ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ไปซื้อเรือแล้วก็เฮ็ดแบบอิหยังฮะเฮ็ดนั่นนี่สไตล์เพิ่นซื้อเรือแบบเก่าๆอะนะสไตล์เพิ่นเนาะแล้วก็ขายประมาณนี้อยู่ใกล้ๆกับอืมกอซิก้าเนาะถ้าจำบ่ผิดกอซิก้าก็คือเป็นเมืองแรกที่อายอยู่ตอนที่อายมาประเทศเอ่อฝรั่งเศสนะคะ เป็นเกาะเกาะหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสเนาะนั่นแหละค่ะเพิ่นก็อยู่หั้นแต่ว่าเพิ่นก็ฟ้าวแบบว่าเฮ็ดนั่นให้นี่ให้มันแล้ว เพราะว่าเพิ่นอ่าจอดได้แค่ฮอดสิ้นเดือนนี้เพิ่นก็เลยฟ้าวนะพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะเอามาเด้อกาแฟก็เลยว่าพี่น้องฟังครีมเซตนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นครีมกลางคืนขนาดว่าหน้าอายแบบบ่ได้ทาคู่มื้อนะคะสำสำหรับคนที่คิดว่าเออหน้าขาวใสพอแล้วก็ทามื้อเว้นมื้อสองมื้อสามมื้อนะคะ แล้วก็มีคนถามว่าถ้าสมมติว่า เซาใส่หน้าสีดำบ่ อาซีว่าให้เห็นภาพนะคะ ถ้าทำว่าถ้าเป็นไปได้บ่อยากให้เซาใส่เพราะว่าอย่างเขาบอกเพราะก็คือแบบว่ากกไม้นี่แหละบ่หดน้ำตายบ่ก็ตายนะคะ ก็คือสิ่งที่ทำได้ก็คืออยากให้พี่น้องเห็นว่าเอออาทิตย์หนึ่งทาจากเทื่อหนึ่งสองเทื่อแบบนี้บำรุงหน้าเฮาเนาะพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะแต่ถามกลับมาดำ เหมือนเดิมไหม มันไม่ดำกว่าเดิมนะคะมันก็กลับมาเป็นสภาพผิวของเรานะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นผิวของไอบ่ค่อยสิได้ทาปานใดเนาะช่วงนั้นก็คือไอก็ใส่แมสตลอดไอเป็นคนแพ้แมสสิวพี่น้องเห็นว่าไอสิมีสิวตรงนี้เนาะแล้วก็มีคนถามว่าขายครีมมือครีมยูสลินมาใส่นะขายครีมทำไม ซื้อครีมมาใช้อ๋อเดี๋ยวไอจะให้ฟังนะครีมของไอขายมันเป็นครีมกลางคืนกับครีมกันแดดนะคะครีมกลางวันนี่คะใส่ครีมในเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าครีมในเซเว่นกันยี่สิบบาทพอสิบบาทได้เลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นครีมกลางคืนนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเซตของตัวแทน rate ของตัวแทนนะคะสิบเซตสองพันแปดร้อยบาทก็ตกอยู่กระปุกละเซตละสองร้อยแปดสิบบาทแค่นั้นคุ้มมากนะคะผู้ใดโอนก็จะส่งฟรี นะคะขาย มันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกอยู่แล้วผู้ใดเป็นฝ้าเห็นได้ชัดเจนขนาดไอ้ไม่ได้เป็นฝ้าเนาะไอเป็นสิวนะคะทุกคนเอาลูกสาวคอยรับไปซื้อกาแฟให้แป๊บนึงเด้อค่ะ ว่าไงลูก ตาโร่ นั่นแหละค่ะก็เลยเมื่อนี้มาอัปเดตจากวันเว้นวันเมื่อวานไอก็กินเป็นก๋วยเตี๋ยวมันก็จะบวมบ้างเมื่อวานไหมละลายออกมาแล้วนะคะกินก๋วยเตี๋ยวออกมาวันนี้โทษด้วยพี่น้องไหมมันคาแข้วมันอีหยังเนาะไม่แม่นเนื้อบ่เพราะว่าไอ้บ่ได้กินเนื้อเนาะเพราะเนื้อไอ้ยังยำบ่ได้เนื้อนี่ยังยำบ่ได้นะคะสิ่งที่ไอ้กินได้ตอนนี้นะคะ หาว่าใกล้ฮอดเดือนหรือยังก็ยังนะแต่ว่า ไอ้ก็สามารถกินข้าวได้แล้วนะแต่ก่อนคือไอ้ก็ยำข้าวบ่ได้ก็คือกลืนลืดกลืนลืดกลืนแล้วก็ ยัดเข้าปากแล้วก็กลืนเลยเพราะไอ้สิกินเป็นโจ๊กแต่เดี๋ยวนี้กินเส้นก๋วยเตี๋ยว แกงจืดที่เป็นวุ้นเส้นก็กินได้แล้วแล้วก็ ข้าวผัดก็กินได้แล้วก็คือกินได้หลายๆอย่างแล้วนะคะทุกคนก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะส่วนเอ่อ คำว่า ส่วน ราคาไอ้ก็เคยบอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวบอกก็ให้พี่น้องตัดสินใจก็สิประมาณนี้เนาะก็ยังบ่ได้ฮอดเดือนได้แต่คุณหมอเพิ่นบอกว่าถ้าสิให้มันเข้าที่จริงๆนะสามเดือนถึงหกเดือนนะคะแต่ว่าความยุบก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะการพูดก็อาจจะอ้าปากได้ ดีกว่าเก่าแต่ว่าความชานะคะความชาตรงนี้ก็ยังรู้สึกแบบชามากนะคะบ่แม่นชามากยังรู้สึกชาก็คือแบบนี่ตรงนี้ถ้ามียังติดปากไปนี่ก็สิบ่รู้สึกนะคะเนี่ยประมาณนี้ก็จะไม่รู้สึกยังไม่รู้สึกนะคะก็ต้องใช้เวลานะคะทุกทุกอย่างนะคะอย่าจะนั่งนี่ค่อยกดดัน นั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยมาบอกให้พี่น้องฟังเนาะมันก็ถ้าถามว่าพอใจไหมเติบหนึ่งนะคะคุณหมอคุณหมอสุทัศน์นี่ค่ะ เห็นบ่นี่แหละค่ะคุณหมอคนนี้เนาะรีวิวหมอสุทัศน์คนสิ คนสิเก่งเรื่องพี่น้อง ทักข้อความไปเลยกดถูกใจแล้วก็ทักข้อความไปเลยนะคะถ้าถามว่าโปรโมชั่นมีลดไหมช่วงนี้บ่มีโปรโมชั่นนะคะก็คือราคาแต่ก็เดี๋ยวสิบอกอีกเทื่อนึงมื้อนี้ก็มาคุยกับพี่น้องมากินกาแฟ อร่อยอร่อยอัปเดตหน้าให้เบิ่งแต่ละมื้อละเว้นเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆถามว่าตาเศร้าหรือยัง ตาไอ้ก็ยังบ่เศร้านะคะยังแบบ มีความช้ำตรงนี้นิดนึง แก้มก็มีความช้ำตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ความว้าวของไอไอถึกใจนะคะไอคิดว่าถ้าสมมติว่าเมื่อหนึ่งมันยุบขึ้นมามันก็คงสิเป็นแบบโอเคเนาะก็คือคงสิแบบ โรยชีวิตเขาบ่เคยมีหน้าไข่อ่ะมันก็คงสีไข่หายนะ ตา ตอนที่ไอบอกคุณหมอคุณหมอเนาะจุดประสงค์ของไอบอกว่าไออยากได้ตาหวาน คุณหมอเพิ่นก็ถามว่าชอบสไตล์ฟอหรือเกาหลี ตานะ ไอเลยบอกว่าไอบ่มักสไตล์ฟอสไตล์เกาหลีแต่ไออยากได้ตาหวานนะคะแล้วก็อยากให้เพิ่นเอ่อเอาไขมันตาตัวนี้ออกจักหน่อยเพราะว่าด้วยหนังตาเจ้าของตก คุณหมอก็แก้โจทย์ให้ตัวนั้นนะคะส่วนอันนี้ก็คือ เราบ่สามารถแบบว่าออเดอร์ได้ว่าเอาออกหลายๆเดิมเอาเข้าหลายๆเดิมมันไม่ได้คือมันก็ได้เท่าที่มันทำได้นะเท่าที่แพทย์เพิ่นทำได้ เนาะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเออมันก็ทำเอาเท่าที่ทำได้นะคะตอนนี้ก็ ไอ้คิดว่าประมาณ สองสาม เดือนเข้าที่แล้วก็คงจะสวยมากนะคะส่วนคนที่เพิ่นบอกว่าห้ามกินของเผ็ดของดองของแสลงอย่างนี้หนึ่งเดือนนะแต่ความรู้สึกของไอ้รู้สึกว่าแผลข้างในเนี่ย ถึงมาสิอยากสิครบหนึ่งเดือนแล้วไอ้ก็คิดว่า มันคงสิ ยังบ่ได้นะพี่น้องอืมเฮาก็รู้ตัวเจ้าของดีไอ้ก็คงสิงดพวกของจัดของดองอย่างประมาณนี้ไปอีกจักหน่อยนะคะเออพวกปลาดงปลาแดกของหมักของดองอย่างก็คงสิเลื่อนไปอีกนิดนึงเนาะนั่นแหละค่ะถ้าถามว่าใช้ชีวิตลำบากไหม ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังบ่อยากให้ไอเฮ็ดงานหนักนะคะส่วนพวก อยู่ใกล้ฝุ่นอย่างนี้ก็คงสิให้พวกเด็กน้อยเฮ็ดไปก่อนเพราะเลี้ยงเนาะด้วยความที่ด้วยเฮาแพ้ฝุ่นพร้อมพ่อใหญ่บอกว่าให้ไออยากให้ไอรีแลกซ์ประมาณสองเดือนเลย ไอ้ก็เถียงเพิ่นฉันไม่ได้เป็นอะไรนะฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันแข็งแรงพ่อใหญ่เลยบอกว่ามันบ่ได้ออกผลแบบนี้แต่มันสิเหนื่อยภายหลังเพราะว่ามันเป็นศัลยกรรมใหญ่แล้วมันก็ดมแบบ คือการดมยาสลบนี่เป็นชีวิตที่แบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็บอกนะเราก็อยากให้ไอแบบพักผ่อนก่อนจังเห็นนั่นเห็นนี่นั่นแหละค่ะเลยมาอัปเดตให้พี่น้องดูวันนี้นะคะด้วยการมาขายครีมเซตละสามร้อยห้าสิบบาทนี้นะคะทุกคนแล้วก็จิบกาแฟผู้ได้ผ่านมาทางแอนนาวามีกาแฟบริการนะคะทุกคนมี น้ำปั่นบริการเป็น top หนึ่งในกุสุมาเลยเนาะน้องโมเนาะเดี๋ยวนี้ popular นะคะแอนนาวาถ้าผู้ใดมาบ่ถือทักมาทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า KPP ได้นะคะ เดี๋ยวไอซิส่ง location มา อ่าไปให้พี่น้องนะคะ ของน้องแอนเองฝีมือเราเป๊ะเราเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยซึ่งแตกต่างกับอายหลายคนละสไตล์เลยนะอายกับนายแอนเนาะ คือกันแหละ
ใช่ค่ะ
การยิ้มนะคะรอยยิ้มหลายคนบอกว่าย่านย่านอายเสียรอยยิ้มอันน่ารักไป หลายคนบอกว่ามักอายที่เป็นธรรมชาติรอยยิ้มยิ้มเก่งชอบสายตานะคะ สายตานี่ มันก็กลับมาคือเก่าแหละพี่น้องแต่ต้องมันก็ต้องรอเวลาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมรอยยิ้มมันก็ยังยิ้มไม่ได้เหมือนธรรมชาติ เพราะมันก็ยังเก่งอยู่เนาะมันก็ยังยิ้มแบบบ่เต็มปากนะทุกคนก็ รอนะคะ ถ้าถามว่า เวลาเราโพสต์อย่างไปนี่จิตตกไหมก็จิตตกนะคะ เพราะด้วยความมันไม่เข้าที่คอมเมนต์ก็จะแบบ โอ้โหทำอย่างนี้ไม่ทำดีกว่าประมาณนี้เนาะทำอย่างนี้ทำไม่ไม่ทำดีกว่าหน้าเดิมดีกว่าอย่างประมาณนี้ไอขอบคุณนะคะคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แทนแบบว่าหน้าน้องไอไม่น่าทำเลยหน้าพ่อแม่ให้ก็ดีอยู่แล้วไอก็เคยบอกแล้วว่าคนเฮาถ้าสมมติเฮาเฮ็ด แล้วเฮามั่นใจกว่าเก่า ไอก็ว่าไอก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะทุกคนนั่นแหละค่ะไอก็เลยอยากมา พูดให้ทุกคนฟังว่ามันก็
เงินทอนในนี่เด้อ
ยายจะ เฮ็ดอันนี้ให้คอยกินแน่นะ
ยัง
แกงจืด
โอเค
แช่วุ้นเส้นเด้อใส่ซองเลย แต่ว่ายายยายยาย
ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นอยู่ใส่
ฮันเด ฟังค่อยก่อน ฟังค่อยก่อน เจ้าอย่าเจ้าแกงไปเลยเดี๋ยววุ้นเส้นค่อยใส่เองบัดค่อยยากสุดท้ายคนมันสิเปื่อย มีผัก มีหมู หมูนี่แช่ไปก่อน อย่าเฮ็ด อย่าเอาหมูสับเป็นหมูตอนเหมือนวันนั้นนะ ขอบคุณ กำลังใจ มาให้อายล้นหลามแห่งหลายคนสีมาหาอาย จนฮอดในโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนเลยแหละพี่น้องจ๋า ดีใจแฮงดีใจแฮงนะคะทุกคนแต่ด้วยความที่ เฮาไปหาอายก็เว้าบ่ได้นะเว้าบ่ได้หลายๆสิ่งหลายอย่างบ่รู้นะอายก็เลยคิดว่าอายพักฟื้น อยู่ อยู่โรงแรมจักตอนนั้นก็อยู่เกือบสองอาทิตย์ไปได้อายจังมามาบ้านนะคะทุกคน โอเคเนาะเดี๋ยวไอขออนุญาตไป แกงจงแกงจืดกิน พาพี่น้องกินอาบนงอาบน้ำเมื่อนี้ก็มี สิเก็บเสื้อผ้าไปให้คนที่เขาเจ้าเด็กน้อยเขาเจ้าอยากได้เพราะเสื้อผ้าอายก็หลายแฮงบ่ได้บ่ได้ อยากเก็บบริจาคก็เสียดาย แต่อายคิดว่ามันฮอดเวลาแล้วถ้าไว้แบบนั้นก็คงสิทิ่มซื่อๆนะคะทุกคนเดี๋ยวอายขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย